สวัสดีค่ะ ชื่อโจโจนะคะ อยากจะเรียกหนูว่าอู่ก็ได้ค่ะ วันนี้หนูอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่หนูได้เรียนภาษาไทยที่ Famous Thai Language Center นะคะ แล้วก็ตอนนี้หนูอยู่ในระดับ Pre-Intermediate แล้วค่ะ ตอนแรกที่หนูอยากจะมาเรียนภาษาไทยที่นี่ก็เพียงแค่ว่าหนูอยากจะฝึกอ่านฝึกเขียนภาษาไทยได้ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็พอจะพูดไทยได้นิดหน่อย แล้วก็เข้าใจคำศัพท์พื้นฐาน เอ่อ แล้วก็สื่อสารในประจำวันได้ แต่ก็มันก็ยังไม่ได้พูดได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็มันจะมีคำบางคำที่เราพูดไปแล้วก็มันผิดอย่างนั้น และก็วันนี้เนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ที่หนูได้มาเรียนที่นี่ รูปแบบการเรียนที่นี่มันก็มีอยู่หลายแบบ ที่หนูเรียนอยู่มันคือ Video Class ซึ่งมันไม่ได้เรียนกับครูตัวต่อตัว แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเรียนออนไลน์ หนูรู้สึกว่าเนื้อหาทำออกมาดีมาก แล้วก็เข้าใจง่ายมาก ไม่ใช่แค่ให้ท่องจำคำศัพท์หรือว่าไวยากรณ์ แต่สอนให้เราเข้าใจในภาษาไทยจริงๆ เช่น สอนเรื่องเสียงวรรณยุกต์ การออกเสียงให้ถูกต้อง และโครงสร้างประโยชน์ที่เป็นธรรมชาติมาก สิ่งที่หนูชอบที่สุดก็คือ แม้กระทั่งว่าการเรียนแบบจะเป็น Video Class แต่ทุกสัปดาห์จะมีคลาสสอนผ่านซูมหนึ่งครั้ง ซึ่งมันจะเป็นโอกาสที่ดีมากที่ที่เราจะได้ฝึกพูดถามคำถาม และโต้ตอบกับครูได้ที่ตรงเวลา และอีกอย่างถ้านักเรียนมีเรื่องสงสัยอะไร ครูแอร์ก็จะช่วยอธิบายให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เข้าใจให้ลึกซึ้งกว่า และข้อสุดท้ายที่หนูอยากจะแนะนำก็คือ ถ้ามีคนกำลังมองหาที่เรียนภาษาไทย หรือว่าอยากจะฝึกอ่านภาษาไทยเหมือนหนู ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่ Famous Thai Language Center นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
လာပါပြီလာပါပြီသင်တန်းကြေးငါးဆပြန်ရမယ့်အခွင့်အရေးကြီး Famous Video Class ရဲ့ကျောင်းသားဟောင်းအကုန်လုံးနဲ့နှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်ငါး April ခြောက်ရက်နေ့အထိအတန်းအပ်မဲ့ကျောင်းသားအသစ်တွေအတွက် Famous ကနေပြီးတော့ငါးဆပြန်ပေးမဲ့အထူးအခွင့်အရေးကြီးကိုလုံးဝလက်မလွတ်စေချင်ဘူးနော်။ကျောင်းသားအားလုံးကံထူးဖို့အတွက်ဘယ်လိုပါဝင်ရမလဲဆိုရင်တော့သူငယ်ချင်းတို့တက်ခဲ့ဖူးတဲ့ဆရာမနန်းဝခန့်ရဲ့ဗီဒီယိုအတန်းကျောင်းကိုထိုင်းဘာသာစကားကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာဘဝမှာဘယ်လောက်အထိကိုယ့်အတွက်ထိရောက်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုဗီဒီယို Review လေးလုပ်ပေးရုံပါပဲ။ Video Review ရိုက်ပြီးတော့ Famous Thai Language Center ရဲ့ Messenger ဒါမှမဟုတ် Telegram မှာပို့ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးရင်တော့မိမိတို့ရဲ့ wall ပေါ်မှာ Famous နဲ့အတူငါးဆယူဆိုတဲ့ hashtag လေးနဲ့အတူအခုကြော်ညာထားတဲ့ post ကို public နဲ့ share ထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ပြီးရင်တော့မိမိ public နဲ့ share ထားတဲ့ post ရဲ့ screenshot ကိုယခု post ရဲ့အောက်မှာမန့်ပေးဖို့လည်းလိုသေးတယ်နော်။ Video review ကိုတော့မြန်မာဘာသာဒါမှမဟုတ်ရင်ထိုင်းဘာသာနဲ့မိမိကြိုက်နှစ်သက်ရာဘာသာစကားနဲ့ပြောပြီးတော့ရိုက်လို့ရပါတယ်။အခုကမ်ပိန်းမှာပါဝင်မဲ့အတန်းသားတွေထဲကကံထူးရှင်ဆယ်ယောက်တိတိကို လာမယ့် April ခုနစ်ရက်နေ့မှာရွေးချယ်ပြီးတော့အပ်ထားတဲ့သင်တန်းကြေးရဲ့ငါးဆတိတိကိုပြန်လည်ပေးအပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။အားလုံးပဲ Review Video ရိုက်ပြီးတော့ Famous နဲ့အတူငါးဆယူအစီအစဉ်မှာပါဝင်ကံစမ်းဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါရစေခင်ဗျာ။